คนไปดูเน็ตรองกันว่าผ่านไหม
อ่าไปได้นุกเราไปเฟ่
เล่นด้วยเนาะเล่น
นุกมันจะดูรา
มาเงี้ยก็เก็บนี่เก็บตกมาเพนี่
ได้ปุ๋ยบังเอียด
ยก โอ้ย ว้ายโอ้ยบอกดีนี่
มาเลย โอ้ยโจ
อ่าร้อย
เปลี่ยนเรียบเลยเหรอ
กูปรับกูปรับ ไม่บังเบาโดดขึ้นไปเลย เอ้ย
ติดใจท่านั้นอยู่ร่วมท่านั้นติดใจ
ลงไม่บอกเลยเห็นว่าบ้านนี้ว่า
ก็ดัก
มันนอนเล่นโบ
อืม เปิดดิ ยกดิ โอ้ยไม่นานลาวไอ้ยอย
โอ้ตอนนี้ว่าเต็มโตหรือว่าเต็มโตเต็มนู่นอันนี้โอ้ยามเร่ง
ไอ้ สองเม็ดก่อน เว้ยขอบคุณ เออ ไม่เบื่ออะไรก็ไม่ถึง ไม่ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงที่มันถึงถึงอะไรไม่ถึง มัน
เราเรื่องโรงเรียน
อย่า
กูเราฟิวกัน
กันกันเตะด้วยกันไม่ทำอะไรนะ
ธรรมดาเนาะ
เพราะเราเตะอยู่ใต้เน็ตเลย โอ้ย โอ้ย
ผมตบรถเรื่องไม่ยินเลยมันล่างนี่
ฮะ
เราเราเลยวัน
ไม่เราไม่ทำเลยเราแบบเราไอ้นู่นไอ้ดู ไม่เราเล่นไปตามสเต็ปสเต็ป มาให้เป็นวันก่อน
ต้องไปเก่งกันเลยบาง ว่า เราต้องไปเก่งกันนะเรื่องเย็น
ไม่ต่อแต่ว่าว่างนี่มองมันเลย
พอเราที่มันตีตีลงยิบข้อขากันเลยเชื่อว่าเกิดกัน
เว้ย
โลกนะก็เลยอ่ะ
อ่าแม่งล็อกไอ้เว้ยเอ้ย มดมดนูเลยมดน้องเลยปลาชนปลาเย่
ลงนี่
ลงนี่ไม่ได้อุทยานมา
ก็เมียอยู่นี่ไงนะ
ไม่ได้
ไม่เราถ้าเราลงนี่ได้แต่เราถ่ายคลิปไม่ได้ มันเสี่ยงงั้นถ่ายคลิปในลี ที่บนบล็อกมันเผื่อ ในลีปิดปาก
เล่นเลย
ฮะ
คลิปไปลง
ว้าวปากกัด
อ๋อ
ตรงนี้
ครับพี่ ว้า เอาไม่เล่นแล้วจริง ไม่
รู้แล้วนี่ปลา
มันเงี้ยลงไปแล้วถึงมันมันไม่เชื่อ
กาดได้หวังกาดกาด
ไม่เชื่ออย่างเดียว ไม้ลงไปว่าตีต้องลูกถึงพอมันตีโต๊ะถึงมันเล่นไม่ได้ พอว่าตีจริงมันเล่นจริงมันเล่นไม่ถูกถ้าว่าตีช่องลูกแท้กันคือเล่นได้เลย
อ๋อจริง
ไม่จริงมันเป็นปัญหา
ตัวเอง
แดงเจ๊
มันใจเลยต้องดักว่ามันใจไหม
มาพอตี
ก้าวตามมันจะก้าวไม่ได้
ก้าวเว้ยโอ้ย ก้าวไปเร็วเลย
ก้าวตามไปแล้วนี่ก้าวตามมันว่าปนีต้องจังหวัดจะไม่ต้อง
ไม่ดูมา
อ่าจุดนี้เล่นเล่นกันนานก่อนจุดนี้
มาเงี้ย บอกเขาไม่
ดูรายการนี่เลยดูรายการเลยจุดนี้
มันมันผ้านี่ผ้าผ้าจะเกิน
อ่า
คุณเงี้ยรองทำรองไงหรอก
แล้วคุณเนี้ยดูไม่ได้คุณเนี้ยเดี๋ยวว่าสูบนี่เนี้ยว่าอย่างนี้นี่นู่น
เฮ้
นี่นู่นเตะมาเล่นตี
ย
เอาลึกกัน
คนไงไง
เอาอย่างนี้
พี่หนูอ่ะ
อ่าน่าว่า
พี่หนูอะไรก็ยังให้เบอร์หน้าหน้าที่มังเนี่ย อะไรกับที่มาหมอ
เลยเบอร์ต้นเบอร์เก็บพร้อมใต้คลิปมันจะมันจะคนที่ยก ไอ้น้องบ้านู้
มันไอ้นึกว่าถือตัวไป
ก็ดูตัวไป
เราเราแบงเราแบงเว้ยเว้ย
ไอ้น้องบ้าหน้าตายนู้นไปเบอร์
มันเรือยกดีเรือแต่พอมันยกดีเราไม่เอาล้าง เราเตะเปล่า
แบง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 
มัน
โอ้ย
ไม่ อันนั้นการจ่ายไอ้นี่อันนี้การด่ายางนี่
อ่ะเด้ ถึงแกก็ขอไว้เลยว่า
ไม่ป่าเล่นเล่นป่าเล่นไอ้นุ
เล่นไปปืนอยากเกลียดเพื่อยุ่งเล่นมันไปก็ อยากต้อง
ไม่ยอดแล้ว ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก เออยกยกไปเลยมึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
วันนั้นเลยหรอกพี่ โยน
หายเที่ยงกันหายเที่ยงกัน มาดีมาดี สุดที่อยู่เก็บหน้าเป็นก้อนพี่ได้เปรียบ
โอ้ย
รับเลยด้วย
โอ้ยน้องเมย์เดี๋ยวบอกมันเบอร์เออ นอนคนนอนได้คนเลยน้องเมย์ อันละบอดเทือกโบครับมันก้าวเปิดมันลาวเดียว มันเบาพังชึ่งดี น้องเมย์ยอดลาวนี่น้องเมย์ยอดลาว น้องเมย์ยอดลาวด้วยนี่ อันน่ายอดและยอดอันละพังตึงพังตึง ล่า
ไปบุกไปหัวกันเลย
เฮ้ยเบาไม่ตีเลยต้องเบาตีลงเพ
เออมึงแต่ต้องได้ยินไหมมึงได้ยินโคตรไหม
ของเบาต้อง อ๋อขวาเลยเบาขวาเลย
ครับหรือไม่ไม่มีเลขเลยเพื่อน คนหนังก้างนี่แหละเองนี่เราเปย์อยู่
เปิดยกมึงนะ กลับเลยยายก็บงอยู่เออไม่ต้องบงอยู่
ไอ้รุ่นคุณเรา
เตะดีเว้ยเตะดีเว้ย
เปย์อยู่
มาถ้าแกเตะลงถูกลูก
นี่หนังคุยบางเงี้ยคนหนังคนหนัง
เลสเลสเลส
นี่เลยว่าใกล้อันนี้
ถือไว้ไม่มาเออ ไม่มาวะเตะไม่มา อ๋อติดหน้าอืมเรียบร้อยเลยนะมั่นเลยวันนี้ก็ให้เขาตึงพอมารายการนี้นะพี่เนาะ เหนียวเหนียวหรอมี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้นะน่าจะติด ไม่ได้มาติดด้วยเราเตา ครับมึง
อย่างนี้ไอ้รถบอกว่าบางเงี้ยนี่
เนี่ยดีได้เจมส์เฮ้ยเฮ้
ไอ้รถบอกบางเงี้ยรถบางเงี้ยรถ
ยเฮ้ยนั่ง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 เลยน้องเมย์ไปแล้วนั่งนั่ง
อ๋อนี่บอกบางเงี้ยอยู่เออไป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 นั่งเลย
ไปลาวไปลาว เฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินนะได้ยินได้ยิน
เอ้ยไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก เปิด
เห็นเราไม่ต้องไปหาอะไรก็มาอีกแหละ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปให้
เอา
มาที่บ้านเมียยังไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ยิงกันก่อนดีว่า
ที่ไม่ได้กันยังไม่ได้ เอาต่อต่อตามเม็ดตามเม็ด น้องมียอดเรานี่น้องมียอดเรา
เรานั้นเราไปเลยๆแต่รุ่นนี้ตรงจริงเราไปถึงเลยเหรอ
น้องมียอดเรานี่น้องมียอดเรา เปิดยก
ตี
พังเลยพังเลยอัลลอฮ์บอกไงล่ะไปอ่ะบง อย่าบง
ฮะ
ไอ้ขวาดนี่เขาจงไอ้ขวาดไม่จงไอ้บง
กินมาเสื้อแดงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ได้ฮะ
ยกเก้ยนี่
หน้าประกบเนี่ยในบ้านน่ะ
ยกเก้ยครับยกเก้ยครับ
หลวงพ่อผม
นั่นมันเล็กมันไม่เล็กอ่ะ
เออ
เยอะ
เฮ้ย
งบปัดนานก็ไม่
เอ อ
โอ
เล็ก
มันไม่เล่น้นะเด็กตรงนี้มันเล่น
ตามไม่ตามนั้นเลย แต่ก็นู้นผมไปนอนเกลือคนเดียวกลัวมาตามนู้นนี่ก็ตามนี่
แต่บังเอียดแรงได้นะ
ร่องได้ตันเร็วดิ
มีอะไรมาบอกเอวพวกกู
ลงเจอตาเจอ
ลงมานอบลงมานอบ บอก
ตาเจอ
เออ
มานพ
เออ
ว้าวต่างกันนู้
เอาจะบ้านกัน ยกเลยเราเปิด ยก ไปเลยไปเลยไป เว้ย
ตัวตีมาแต่ไหนตัวตี ตัวตีมาแต่ไหน
โอ้โอ้ยลาว
เรื่องว่านี่ถ้าว่าอำเภอเปิดนี่แจ้งเกิดได้เลยนะวันนี้ฮะ เดี๋ยววันอาทิตย์วันนี้มา เฮ้ย เอาจริงกันน้องมือเรียบนี้ครับมันนะ เอาจริง เต็มที่เต็มที่ ได้ดีแล้วไปเลยเต็มที่ไปได้เลยก่อน เดี๋ยวเราเก็บน้ำเม็ดลาวเดี๋ยวนี้เก็บน้ำเม็ดนี่ก่อนว่าเราเก็บ
ผมว่าผมนึกว่า ผมพูดก่อนว่าเล่นกลางเล่นกลางด้วยเดียวดีเด็ก
มาผมมาเล่นกลางมันเลย
ไม่กลับมาเลยวะ
มันจับผืนหน่อยเล่นกลางฮ่าไปบอกไปบอกเก็บเก็บไปนะเออมึงดิก็เม็ดเลยมึงดิก็เม็ดเลย เออนู่นน้องเมย์อีย่อเมนู เร็วเร็วก็เม็ดเลยก่อน มามาเดี๋ยวเขเขวัดแล้วนะวะน้องเมย์เอาไม่เอาแล้วนะ มึงดิก็เม็ดเลยมึงดิ พอแบบบัวหัว เดี๋ยวเราข้ามเม็ดยาวเลย โว้ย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  เห็นไหม มึงจ้าพอต้องเม็ด อ่าเต็มทีแล้วจุดนี้
นั่นน้องเมย์วางแผนเลยนะ โชคดีอยู่ก้าวจบความต้องเดียว วางแผนเลยเลยนายผมได้ยินอยู่ จะขวาไปมาจะข้ามมา เป็น
ลงเร็วเนาะ
อ่าสอง สอง อันนี้แปดแล้ว
สิบสอง ได้มาแล้วตัวนึงหยิบฉลากนะ
ก็ไม่เป็นผม
น้องเมย์ย้อนแล้วน้องเมย์ย้อนแล้วย้อนแล้วเปิดมา ไป เออลงเร็วลงเร็วอ้าว มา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 
โอ้ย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 
หายเสียงหายเสียงหายเสียง ต้องมันได้ดี
ใจเย็นๆใจร่มๆ
เปิดจบเปิดจบสุดนี่
ไปรถไปรถเอารถเอา
เออน้องเมย์ยอดนี่
เป็นแม่รถจ้าจ้าไป
ไม่ยอดก็ติดแน่นี่ ไปแล้ว
ไปรถไปรถ
กูเจ็บคอกูการเจี้ยเลย
ก็เม็ดก็เม็ด
เอารถลง
มามาก็เม็ด
แม่ไปเปียลูกๆไป
มันนึกว่าตายมันนึกว่าตายแล้ว
นี่ นี่เริ่มนี่
ต้องปลอมเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้แล้ว เข้มไม่มีฮะเข้มไม่มีไม่รู้ชุ่นกับมือเอาเอาได้พ่อมาดิมาดิได้เลย เข้มอยากเลยกลางคืนจะอุ้ยละพวก เงียบเลย เรียบร้อย
เชงเป้ง ร้อยเสือบดีนัดดู มาน้องเมย์ น้องเมย์ว่าพลือ ว่าพลือแต่ดีไหมร้อยเปล่า เออดีมึงดามึงดา มึงดีเฮ้ยร้อยกินเต็ม